สวัสดีครับผม สวัสดี FC แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสนะครับผมทำคลิปนะครับผม เกี่ยวกับมาเชเต้นะครับผมเนื่องจากลูกค้า FC นะครับผมอยากให้ รีวิวมาเชเต้ให้ดูนะครับผม มาเชเต้สองเล่มนี้ก็จะเป็นด้ามประกบนะครับผม ขัดขาวทั้งใบนะครับผม ความยาวเฉพาะใบมีดก็ 12 นิ้วนะครับ ก็จะมีหมุด 5 ตัวนะครับผม แล้วก็1รูร้อยเชือก ความหนาของมีดก็จะประมาณ 5 มิลครับผม 5 มิลก็ไม่น่าจะเกิน 6 มิลนะครับผม ไม่เกิน 6 มิล เป็นมีดใช้งานนะครับผมสำหรับเดินป่านะครับ เดินป่าเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม แล้วลูกค้าบอกให้ รีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับมาเชเต้ มาเชเต้เดินป่า สองเล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของนะผมก็ทำการถ้าลูกค้าหรือว่า FC ท่านไหนสนใจก็ทักทายมาได้นะผม ก็จะทำการขัดแล้วก็ส่งให้ลูกค้าต่อไปนะผม ด้าม ประดู่1เล่มนะผมแล้วก็ด้ามไม้ชิงชัน1เล่มนะครับ เป็นมีดใช้งานนะผมใช้งาน ก็ทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะผม ทำขึ้นจากเหล็กแหนบ ก็เปิดคมพร้อมใช้งานแล้วนะครับผม ถ้า FC ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม จะทำการขัดแล้วก็ส่งให้นะครับผม แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปต้องขออภัยลูกค้าที่กำลังรอรับชมนะครับผมก็อาจจะมีคลิปเกี่ยวกับการเดินป่าการหากิน หาต่อหาอะไรอย่างนี้นะครับผม ครับผมก็ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ